เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแต่ต่างเหมือนกัน เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแต่ต่างเหมือนกัน เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแต่ต่างเหมือนกัน
คู่กัน เขาก็คู่กัน
นี่เขาก็คู่กันค่ะ
แล้วผมมาทำอะไรอะคะ
ไม่เรามาด้วยกันสามคน
เราเป็น Across the Sky นะคะวันนี้
เราจะแนะนำตัว
มาเป็นแบบ
นั่นน่ะสิ
ยังไม่หมด
คนต่อไปดีกว่า
ยังไม่หมด
คนต่อไป
ตัวเองนั่นแหละ
ครับ สวัสดีครับผมออฟโรดนะครับ แล้ว
โอ้ยดนตรี
กองเหมือนรู้ด้วยว่าเขาชอบทรงนี้
ตำแหน่งอะไรออฟโรดตำแหน่งอะไร
ครับ
ตำแหน่งอะไรฮะ
เขาบอกให้ตำแหน่งมาเป็นแมวเหมียวครับ
ไหนไหนไม่เชื่อไม่เชื่อเหมียวให้ดูทีหนึ่งดิ
เหมียวไปแล้วไงเมื่อกี้ไงด้วยรักและปลาทู
นี่ ถ้าสมมติว่าเกาคางนี่คือแบบ คนละเสียงนะ
อ่ะเกาค้างให้ดูหน่อยเกาค้างให้ดูหน่อย
ต้อง ร้องต้องร้อง ต้าอูต้าอู
แมวหรือไก่
โทษนะ
ครับ
เพิ่งรู้ว่าแมวก็ขัดได้ด้วย
ครับนั่นแหละครับหน้าที่
อะไรกัน
ต้าอูครับต้าอู
ครับ
แต่ว่ายังไม่หมดเพียง
ครับ
อ่า
เท่านี้
ต้าอูแนะนำครับต้าอู
ผมต้าอู่นะครับเป็น main vocal ครับ
เฮ้ย
หัวข้อหัวข้อ
มา เสียงเสียงมาเสียงมาเสียงเสียง
เดี๋ยว
ไม่แดน
เสียง
หัวข้อหัวข้อ
โวโค
เต้นจนไมค์หลุด
โวโค
อ๋อผมจะขอร้องเพลงให้ฟัง
โอ้โห
ครับ
อ่า
มา โอเค
ไม่เมื่อวานปล่อย
เมื่อวานหนักไปหน่อย
เมื่อวานหลับไปหน่อย
อ่า
แต่ว่าจริงๆร้องได้
เอาดิ
เอาแบบ
เมื่อวาน
จะเล่นไหม
รออยู่แหละ
เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
แมวโวโค
ประมาณนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละลีคนละลีคนละลี
อ๋อคนละลี
คนละลีคนละลี
โทษนะ เลิกขำมันกี่โมง
อะไรนะ
เลิกขายขำกี่โมง
entertain หน่อย โอ้นานๆเขาจะไม่ได้เจอมาพวกเราอะไรนะ
นานๆก็จะได้เจอพวกเราสักที
ขอบคุณที่แปลให้
ครับผม
ครับผม
แล้วเดี๋ยวนะอยากรู้ใครเป็นสปอตไลท์ให้
แล้วเสื้อ หกไปอยู่ข้างล่าง
เออ
แล้วพอพี่ฟรีนเห็นแล้วเขาก็เอาไปทำตามเนี่ย
เออ
ผมรอพี่สองคนอยู่นะ
ไม่คือเสื้อไดมอนด์มันหล่นมาอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็จะค่อยๆขึ้นมา
อ่า
เอาเป็นว่ากลับมาที่ character
อ่า
อ่า
เออ
ยังไง
อะไดมอนด์ไดมอนด์
ครับ ของผม
อ่ะของคุณอ่ะ
ตีมมะม่วงฮะ
อ่ะ
ทำไม
ยังไงยังไง
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้แบบนี้เหรอ
อัน
ไม่ใช่
นี้สุก
อันข้างบนสุด
อันนี้ก็เลยเปรี้ยวเลย
ข้างล่างดิบ
สุกครึ่งบนสุกครึ่งล่างดิบ
ไม่ใช่ ข้างล่างดิบ
อ่า
เล่นเสร็จกี่โมงแล้วมาเรียกพี่ด้วยนะ
กะจะไม่ตลก
ไม่
ใช่ไหม
เมื่อยแล้วใช่ไหม
เขาไม่ได้ล้มแบบนั้น
เขาล้มยังไง
เขาล้มแบบซิกแพคเปิดด้วยนะ
โอ้
ก็ผม
เขิน
แล้วรู้ป่ะพี่ character ผมโคตรนักเลงเลยอะ
เออ
แต่ผมเสียฟอร์มไปหมดแล้ว
เออ
แต่ผมจะไม่เสียเธอแน่นอนครับ
มันจะเสียยังไงอะดูดิไม่เสียเนี่ย ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ hairpiece ร่วงเลยนะ
อะไร
เดี๋ยวนี้ดีว่าผมสั้นไม่ต้องใส่ hairpiece
เออก็จะบอกว่าไม่เสียทรงไงดูดิเห็นปะ แข็งขนาดนี้
สรุปเรามาใน character ไหนครับ
ผมก็ออกมาแนวแบบว่า biker
อ่า
ช่วงนี้ ขับบิ๊กไบค์แล้วพี่
อ๋อ
มีคนซ้อนนะครับ
แต่ตอนนี้ฮาร์เลย์
คนนี้ซ้อนไหมครับ
อันนี้
คนนี้ซ้อนไหมครับ
อะไรนะครับ
คนนี้ซ้อนคนข้างๆซ้อนไหมครับ
ใครซ้อนก็ได้
เอ้ย
แหละ
ไอ
ไม่รู้ ไม่รู้จะเล่นอะไรต่อแล้วเนี่ยอ่ะ
ไม่เป็น
แล้ว character หมดแล้วเหรอ หมดยัง
ยังแล้ว
เหลือใครเหลือใคร
รถปะเดี๋ยวผม
เทียบรถ
โอเค
ลืมผมไปแล้วผมเป็นแมวส้มที่ถูกกระทำไง ผมกำลังจะบอกว่าผมรับเป็นบทวันนี้เสื้อผ้าเป็นแมวส้ม เคยเห็นเนี่ยแมวส้มจะเป็นแบบแมวที่อยู่เฉยๆแล้วโดนเพื่อนรังแกอะไรเงี้ย
ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงแมวส้มมันรังแกทุกตัว
ไม่จริง ผมโดนรังแกครับ
แมวส้มมันรังแกทุกตัว
ยิ่งเนี่ยพี่เสื้อเขียวเนี่ย โอ้เสื้อน้ำเงินก็ได้เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินอะถอดอีกถอดอีกเสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงิน
ไม่ใส่ไม่มีเสื้อเขียวอยู่ไหน
ไม่ใส่เสื้อเขียววะ
เอาเสื้อน้ำเงินพี่เสื้อน้ำเงิน เออ
ที่ไม่เหลือเสื้อข้างในแล้ว
อ๋อโอเค
ถ้าถอดอีกนิดนี่คือ
แหม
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 ใช้ชีวิตหาโอกาสทั้งวันเลยนะเราอะ
เออ
คือจะบอกว่าเราทุกคนเนี่ยมาใน
เฮ้ยวันนั้นพูดถึงไดมอนด์เฮ้ยไม่ชอบแล้วเริ่มไม่ชอบ
อ่า
พูดได้ยินมาเลยเสียงข้างหลังมาเลยอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า
อ่าฮะ
เดินผ่านปุ๊บไดมอนด์โมโหหันเข้าไปปัง
เออ
ชนเหล็ก
ก็เลยเป็นแบบนี้เลย
ชนเหล็ก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
ชนเหล็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วไอเอียเป็นเหล็กตัวเล็กๆอ่ะ
เออโอเคโอเค
อีเป็นเหล็กตัวเล็กๆมึงอายุไม่เท่าไหร่ว่าชน
เอ้ยเอ้ย
เออปล่อย
เหล็ก
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องมันคุยกันได้คุยกันได้
เข้าไปปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไป
เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ปล่อยเข้าไปมุก
บอกว่าข้างหลังดีกว่า
มันคุยกันได้ทุกเรื่องคุยกันได้พี่คุยกันได้พี่
ไปบอกว่าข้างหลังดีกว่า ว่าเขาบอกว่าถึงเวลาแล้ว
นะ เป็นอะไรวะนักเลง5 วิ กำลังจะเท่อยู่แล้ว
ก็เป็นเรื่อง
ตอนเนี้ยพี่เขาหมุนจนมือจะ
คือบอก
หลุดอยู่แล้วตอนเนี้ย
ไปกันแล้ว
อ่ะ งั้นไป นวัตกรรมใหม่
แต่ไม่ใช่
มีนวัตกรรมมานำเสนอ
ค่ะ